ว่าง เธอเดินไปตามเส้นทางเดิมที่ผ่านทุ่งนาเล็กๆ แล้วค่อยเข้าสู่ย่านตลาด แก้วเป็นเด็กหญิงนิสัยเรียบร้อยและขยัน ใครเห็นก็เอ็นดู เธอมักกล่าวสวัสดีผู้ใหญ่ด้วยรอยยิ้ม แล้วเริ่มเดินขายขนมทีละร้านอย่างตั้งใจ ชีวิตของเธอดูเรียบง่ายและสบายตา แต่ในช่วงหลังหมู่บ้านเริ่มมีความวุ่นวายเล็กน้อย จากเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเคน ซึ่งเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อและไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่ เคนชอบแกล้งเพื่อน ชอบแสดงอารมณ์รุนแรง และหลายครั้งความซุกซนของเขา ก็ลุกลามจนสร้างความเดือดร้อนให้ใครหลายคนในตลาด ในวันนั้นแก้วเดินมาถึงตลาดตามเวลาเดิม เธอหยุดยืนที่หน้าร้านขายผักของป้าจำเนียนเพื่อเสนอขนม ทันใดนั้นเคนก็เดินเข้ามาโดยไม่ลังเล เขามองหาบขนมของแก้ว แล้วก็พูดลอยๆว่าอยากดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ก่อนที่แก้วจะได้ตอบ เคนก็เอามือดึงหาบจนเสียหลัก ขนมหลายชิ้นร่วงลงพื้น แก้วตกใจและพยายามประคองหาบไม่ให้หล่นทั้งหมด ผู้ใหญ่หลายคนที่เห็นเหตุการณ์รีบเดินเข้ามา ป้าจำเนียนเรียกเคนเสียงดังว่าไม่น่าก่อเรื่องแบบนี้